ว่างไปมา โอ้แม่เสือสาวนะคะทะเลเดือดทะเลเดือดทันทีอือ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  ลงไปที่ดูเออ อาพี่ปีแอร์เหรอลูกไม่เล่นเหรอ ไม่มีความอยากเล่นเลยเหรอ ว้าวไปเอามา นี่ไงมีสาวๆสองตัวนี่ไง ระวังไปเอามา เดี๋ยวต้องไปหาซื้อมะพร้าวให้หน่อยเนาะ อายายมาทำมายาย ว้าวไปเอามา โอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่เสือทะเลเดือด ใส่ถุงมือใส่ถุงมือ พี่เต็มเก่งเว้ยพี่เต็มเก่งเว้ย <laughs> เปียเล่นมาลูกมามา แพรขึ้นมา ทางนี้ขึ้นทางนี้ โอ้โหขึ้นด้านหลังจะเอาขึ้นยังไงอะ ว้าว ไปเอามา เปียเล่นไหมลูก ระวัง ทำไมทำไมทำไม มืออยู่นี่ลูกมือ ระวัง รอนะรอนะรอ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 ระวังไปเอามือ ตามไป ระวังไปเอามือ